มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอาหารอีสานกันเด้อจ้า เริ่มจากการสอยมะละกอที่บ้านก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาหมักไก่กันด้วยสามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะโขลกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ขมิ้นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาเก็บผักทำส้มตำกันค่ะ บ้านจอยก็จะมีเป็นพริกขี้หนูนะคะ มีมะเขือค่ะ แล้วเราก็จะไปเก็บใบมะยมมาทานแกล้มกับส้มตำค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไก่ไปเสียบไม้ค่ะ แล้วก็ย่างค่ะ ระหว่างย่างไก่เราก็จะมาตำส้มตำกันเด้อค่ะ
น้ำลายไหลอะ สองคนเนาะ สารมือใหม่ มือใหม่หัดตำ แซ่บ เราก็จะเอาใบมะยมนะคะ มาทานกับส้มตำค่ะ ดีอ่ะ ใบมะยมเขาจะมีความแบบฝาดๆนิดๆอ่ะ มันๆเนาะ อร่อย ทานคู่กับส้มตำพอดีมาก ดีดีดี มาไก่ย่างของเรา นี่คือ ไก่ปีกไก่ย่างครั้งแรกนะคะ ที่ได้ลองทำค่ะ หน้าตาดีมากนะ เฮ้ย อร่อยมาก อุ้ย <laughs> อุ้ยอร่อยจริง
แซ่บแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง เงินเจ้าของหลายคือมาเก่งคัก